สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เช้านี้จะพามาชมอโกลนีมาที่มีสีสดสีแดงค่ะ เดี๋ยวพามาชมค่ะ ก่อนที่จะออกไปเฝ้าบูธค่ะ ก็พามาชมซะก่อน พอไปทำที่บูธอ่ะเสียงดังค่ะ ก็เพื่อนๆพี่ๆอาจจะได้ยินไม่ชัดค่ะ เนี่ยค่ะ ซูเปอร์ ซุปเปอร์เรดค่ะ ซุปเปอร์เรดลักษณะใบของเขาลักษณะทรงพุ่มค่ะ ลักษณะก้านของเขาเนี่ยค่ะ ทรงพุ่ม ทรงพุ่มของเขาจะเป็นทรงพุ่มเตี้ยค่ะ หรือทรงพุ่มแจ้แจ้แบบแบบภาษาพื้นบ้านเราเรียกกันนั่นแหละค่ะ ก้านใบของเขาอ่ะจะเป็นสีสีเขียว สีเขียวเข้มเลยแหละค่ะเนี่ย แล้วก็ก้านสั้นๆ ทรงพุ่มเขาก็เลยเตี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นทรงพุ่มเตี้ยที่น่ารักค่ะ มาดูลักษณะใบของเขาค่ะ บนบนพุ่มของเขาหรือบนต้นของเขาอ่ะจะมีลักษณะใบอยู่สองลักษณะอย่างที่เห็นสองสามลักษณะค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ใบกลมค่ะ เนี่ยใบกลมอ้วนกลมเลยแหละค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็เกือบจะเหมือนใบโพค่ะเนี่ยค่ะ ใบโพแหละค่ะเนี่ยอีกลักษณะหนึ่งค่ะ ปลายใบแหลม แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นใบขยุ่มขยุ่มอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนหูกระต่าย ก็เขาจัดอยู่ในกลุ่มอัญมณีเนาะ ก็ลักษณะใบของเขาเนี่ยจะเหมือนอัญมณีสามสีเลยค่ะเนี่ยค่ะ ลักษณะใบจะมีบนบนทรงพุ่ม บนทรงพุ่มของเขาเนี่ยจะมีหลายลักษณะของใบค่ะ มีทั้งกลม มีทั้งปลายแหลม มีทั้งเนี่ยใบขยุ่มขยุ่มเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนกันเนี่ยค่ะ มีกลม มีปลายแหลม แล้วก็ใบขยุ่มเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าน้องเอ่อกลายมาจากการ พัฒนาสายพันธุ์ของอัญมณีค่ะเนี่ย ถ้าแดงทั้งใบก็ซุปเปอร์เรด ถ้าชมพูทั้งใบก็ super pink ที่ว่าขาวทั้งใบก็เป็น super white ค่ะ นี่เขาคือซุปเปอร์เรดค่ะเนี่ยค่ะ ลักษณะใบของเขาก็เหมือนกลุ่มอัญมณีค่ะเนี่ยค่ะ ก็มาดูค่ะเอ่อเส้นแกนกลางใบของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีแดงค่ะ ก้างปลา เส้นก้างปลาก็เป็นสีแดงโดยมีสีเขียวมาแต้มๆอยู่เหมือนทำสีหกอะค่ะ อยู่บ้างอยู่บนเส้นเส้นก้างปลาเนี่ยค่ะ บนใบก็เช่นกันค่ะ ก็จะมีสีเขียวแต้มๆอยู่ปลายๆค่ะ ขอบของใบก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะเนี่ยค่ะ ยิ่งส่งผลให้สีแดงที่อยู่บนใบของเขาเนี่ยชัด ขึ้นเด่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันประกอบกันนะคะ สีเขียวกับสีแดงเขาส่งกันค่ะทำให้ทั้งสองสีเนี่ยเด่นค่ะ เขียวก็เด่น แดงก็เด่นค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ใต้ใบของเขาค่ะอ๋อยังไม่จบนี่ค่ะ บนใบของเขาจะมีลักษณะเป็นร่องนอกจากเนื่องจากว่าเส้นก้างปลาเขาฝังลงไปในบนเนื้อใบเนาะมันฝังลงไปลึกหน่อยก็เลยทำให้เหมือนว่าบนใบเขาเนี่ยเป็นร่องๆค่ะแล้วก็แต่ผิวสัมผัสใบของเขาจะเรียบนะคะเนี่ยสีก็จะมันๆค่ะค่ะสีมันวาวค่ะบนใบเนี่ยค่ะก็ใต้ใบของเขาเนี่ยค่ะใต้ใบของเขาเส้นเส้นเส้นก้างปลากับเส้นแกนกลางใบเนี่ยค่ะจะคนละคนละสีกันเลยค่ะเนี่ยค่ะ ด้านล่างของเขาจะเป็นเส้นแกนกลางใบหรือกระดูกใบนะคะด้านล่างจะเป็นสีเขียวค่ะจะสลับกันกับด้านบนค่ะเนี่ยด้านบนเป็นสีแดงด้านล่างเป็นสีเขียวค่ะเส้นก้างปลาก็เหมือนกันด้านบนน่ะเป็นสีแดงเส้นเล็กๆค่ะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นสีเขียวค่ะที่เห็นชัดค่ะ พื้นของใบที่เป็นสีแดงเนี่ยค่ะก็จะจาง จางจางซีดค่ะเอาง่ายๆถ้าดูจากโปร่งแสงอะค่ะถึงจะเห็นว่าพื้นใบด้านล่างเป็นสีแดงนี่ค่ะถ้าโปร่งแสงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะก็เขาก็มีลักษณะเฉพาะตัวเขาเนาะต้นของเขาก็จะเป็นกาบเนี่ยค่ะต้นเป็นกาบก้านสีเขียวเข้มค่ะ เนี่ยค่ะก้านของเขาจะกลมค่ะก้านกลมกลมตั้งแต่ออกจากกาบจากลำต้นเขาเลยล่ะค่ะเนี่ยค่ะกลม ส่วนของกาบนี่สั้นนิดเดียวค่ะแล้วก็ส่วนของก้านใบจะยาวยาวกว่ากาบค่ะเนี่ยค่ะก็ทำทำให้เขา มันสวยอะค่ะสีเขียวตัดกับสีแดงเนาะเนี่ยค่ะสวย ก็การดูแลการเลี้ยงดูเขาค่ะก็เหมือนอโกลนีมาทุกตัวของสวนค่ะก็วัสดุปลูกนี่นี่แม้จะเป็นวัสดุเก่าที่ที่ติดมาเพราะว่าเอ่อทางสวนจะยังไม่เปลี่ยนกระถางทิ้งให้เขาปรับสภาพก่อนค่ะให้เขาปรับสภาพรับกับสภาพแวดล้อมของสวนได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ได้มาแล้วเปลี่ยนเลยก็จะทิ้งไว้ให้เขาเอ่อปรับสภาพสักพักถึงจะเปลี่ยนค่ะเนี่ยค่ะก็วัสดุที่ที่เห็นวัสดุเดิมเขาก็เน้นโปร่งเหมือนกันละค่ะเนี่ยโปร่งระบายน้ำได้ดีจะมีกาบมะพร้าวสับกับใบก้ามปูค่ะเนี่ยค่ะ ก็โปร่งละค่ะเนี่ยก็ระบายน้ำได้ดีอุ้มน้ำได้ได้ดีระดับหนึ่งเพราะฉะนั้น ที่สวนก็จะรดน้ำอาทิตย์หนึ่งก็สอง สองถึงสามครั้งค่ะ ถ้าอย่างช่วงหนาวจัดๆเอ่อลมแรงอากาศจะแห้งเนาะอันนั้นก็จะสามครั้งค่ะหน้าหนาวใครว่าอากาศเย็นไม่ต้องรดบ่อยก็ได้หรอกเดี๋ยวน้องเย็นก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าต้องดูที่วัสดุปลูก อากาศหนาวอากาศในบรรยากาศมันแห้งเป็นอากาศแห้งแล้วก็ลมแรงก็วัสดุปลูกจะแห้งไวค่ะเพราะฉะนั้นสังเกตด้วยค่ะก็ทางสวนก็จะเพิ่มจำนวนครั้งในการรดค่ะหรือระยะห่างในการรดก็จะถี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าช่วงปกติอากาศร้อนอากาศชื้นเนี่ยก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้งค่ะก็ก็เขาก็อยู่ได้ค่ะการให้น้ำที่มากเกินไปเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นผลดีค่ะเพราะว่า รากอาจจะเน่าได้ค่ะเนี่ยค่ะ วัสดุปลูกของสวนนะเอาเอาว่าของสวนแล้วกันเนาะของสวนเนี่ยจะใช้จะใช้แบบนี้ค่ะเน้นระบายน้ำได้ดีเหมือนกันค่ะก็จะเป็นใบก้ามปูผสมเอ่อกาบมะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์ เพื่อเพิ่มการการร่วนซุยค่ะระบายน้ำได้ดีแล้วก็ก่อนจะใช้เป็นวัสดุปลูกก็จะผสมมูลไส้เดือนค่ะผสมมูลไส้เดือนในการปลูก เข้าไปด้วยแล้วก็ออสโมโคสค่ะปุ๋ยละลายช้านี่แหละค่ะก็สูตร สิบสาม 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 ค่ะก็จะใส่หลักการใส่ก็นี่ค่ะ ใส่วัสดุปลูกขึ้นมาประมาณนี้ก็ใส่ก่อนรอบนึงโดยโดยไม่ให้ไปสัมผัสรากนะคะจะใส่ด้านข้างกระถางแล้วก็ก่อนจะถึงขอบขอบกระถางเนี่ยค่ะประมาณนี้เหลือเอาไว้ก็ใส่โรยอีกรอบนึงแล้วก็กลบด้วยวัสดุปลูกค่ะไม่ได้เอามาโรยข้างบนนะคะก็ให้กลบด้วยวัสดุปลูกเพื่อการรดน้ำลงไปเนี่ยวัสดุปลูกอุ้มน้ำก็จะทำให้ ปุ๋ยหรือออสโมโคสปุ๋ยละลายช้าเนี่ยค่ะได้รับความชื้น ชื้นจากน้ำที่เราลดเข้าไปนะคะจะได้วัสดุปลูกเอ่อต้นไม้ก็จะได้ดึงเอาปุ๋ยไปใช้ประโยชน์ค่ะถ้าโรยไว้ข้างบนนะคะความชื้นยังไม่ทันจะได้ทำให้ปุ๋ยละลายเลยค่ะก็น้ำก็ผ่านไปก่อนซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เช่นเดียวกันเนี่ยค่ะถ้าเอ่อการปลูกการอะไรก็จะจะยึดหลักแบบนี้เหมือนกันการเลือกกระถางการเลือกกระถางสำหรับปลูกอโกลนีมาของสวนนะคะก็จะเน้นกระถางที่มี เอ่อรูระบายน้ำหรือก้นที่มีรูระบายน้ำที่ห่างพอสมควรค่ะก้นที่กระถางที่เป็นแบบ เป็นตะแกรงค่ะถี่ๆทางสวนก็จะไม่เลือกค่ะเพราะว่าการที่เรารดน้ำวัสดุปลูกไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะจะเกิดการย่อยสลายเมื่อเกิดการย่อยสลายเนี่ยจับกันเป็นก้อนหรือการที่กระถางเราอะ รูก้นระบายน้ำหรือรูระบายน้ำถี่เกินไปอาจจะทำให้อุดตันได้การระบายน้ำก็จะปิดไม่ดีพออาจจะทำให้รากต้นไม้เราอะเน่าได้ประมาณนี้ค่ะก็จะเน้นค่ะ แสงแดดก็อยู่แดดรำไรอะเนาะที่สวน หรือว่าที่อื่นก็คงจะเหมือนกันนะคะเน้นอยู่แดดรำไรเพราะน้องอะอยู่แดดร้อนไม่ได้ค่ะก็จะให้อยู่แดดรำไรเนี่ย ที่สวนอยู่ใต้หลังคาใสเนี่ยก็มีสแลนค่ะเพราะว่าอุ้ยแดดบ้านเรานี่ร้อนจริงๆค่ะอย่างว่าเราอุ้มไปออกแดดอย่างอย่างบางตัวเราอุ้มออกไปออกแดดเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยค่ะไอ้พวกเสน่ห์จันเงินเนี่ยค่ะอุ้มไปออกแดดตอนเช้านะคะเลยแปดโมงครึ่งหน่อยๆก็อุ้มกลับแล้วค่ะเพราะแดดร้อนเคยลืมค่ะยังไม่เก้าโมงดีเลยค่ะใบนี่เกือบจะไหม้เลยแหละค่ะเพราะว่าแดดบ้านเราร้อนก็ก็ระวังนิดนึงค่ะเรื่องแดดก็แดดรำไรดีที่สุดถ้าอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยก็จะจะดีค่ะแต่ถ้าเราไม่มีใต้ต้นไม้ให้เขาอยู่ก็ใช้แสงแดดละค่ะเอ้ยใช้ สแลนค่ะสแลนพรางแดดก็ก็เขาก็อยู่ได้ค่ะใช้เปอร์เซ็นต์หนาๆนิดนึงค่ะ การเลือกกระถางวัสดุปลูกก็พูดไปแล้วเนาะการให้น้ำก็ให้ดูที่วัสดุของเขาวัสดุปลูกถ้าแห้งถ้าแห้งเกินไปก็สามารถเพิ่มความถี่ในการลดได้ค่ะเนี่ยค่ะก็แต่อาทิตย์หนึ่งไม่เกินสามครั้งค่ะเพราะว่าการให้น้ำมากก็เป็นผลเสียรากอาจเน่าค่ะก็เพื่อนๆพี่ๆถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในการดูแลอโกลนีมาค่ะก็ติดต่อเข้ามาได้ช่องทางในการติดต่อเพิ่มช่องทางเนาะเพิ่มช่องทางให้อย่างไลน์ อย่างทางไลน์เนี่ยค่ะก็ได้ทั้งโทรได้ทั้งดูภาพวิดีโอคอลก็ได้เห็นภาพจริงด้วยค่ะก็ไม่ใช่ให้ให้ดูแค่ภาพภาพถ่ายก็ดูวิดีโอคอลดูตัวจริงได้ค่ะก็ add ไลน์มานะคะตัว B B ตัวใหญ่ค่ะ B box เนี่ยค่ะตามด้วยตัวเล็ก โอ เอ็น ดี สองห้าศูนย์ห้า ค่ะนี่ ไอ ดี ไลน์ค่ะก็เพิ่มเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ